สวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาทุกคนค่ะ <laughs> ขออนุญาตปิดนะคะค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจากคุณนิยมค่ะ FC ที่ชื่อคุณนิยมส่งมานะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค โอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะ เออขออภัยนะคะอ่ะมาลุ้นกันว่ามีอะไรบ้าง เทหมดเลยเนาะ หรือจะดูทีละถุงไอ้ ทีละถุง จะดูทีละถุงหรือจะดูหมดเลยอะดูทีละถุงก็ได้จะได้ จะได้สะดวกง่ายๆ อันนี้อ๋อฝาของอันนี้ โอ้โห เนี่ยค่ะ เหรียญเนี่ยค่ะ เหรียญพระเพลิงสมเด็จย่าเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ ป้านาไม่เข้าใจว่าทำไมมีเยอะจังเลย เยอะมากนะคะ ใน ตามตลาดอะค่ะ เห็นวางขายกันเกลื่อนหมดป้านาไม่เข้าใจว่า เขาทำออกมาเยอะหรือ หรือว่ายังไงนะคะ แต่เยอะมากเมื่อก่อนเลยเราเคยขายซื้อขายกันเหรียญหนึ่งประมาณ ร้อยกว่าร้อยกว่าสองร้อยบาทเคยขายกันได้ณปัจจุบันนะคะเหรียญละสิบบาทห้าบาทป้านาเห็นกองอยู่ที่แผงพระนะคะ เยอะมาก ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญนี้จึงไม่มีราคาไม่เป็นราคารับซื้อค่ะ บอกเลยว่าเหรียญ ทองแดงสมเด็จย่าไม่ได้รับซื้อพระเพลิง เหรียญทองแดงทั่วไปพวก ต่างๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญที่เคยมีราคาสูงเหรียญนี้อาจจะเคยขายถึงสามร้อยแต่ปัจจุบันไม่มีราคาขายไม่ได้นะคะ ก็ไม่รับซื้อค่ะ เหรียญทองแดงนะคะ เหรียญแล้วอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกของอะไรสักอย่างนึงแต่ไม่ใช่เหรียญกระสาบอะค่ะ อันนี้ก็ไม่เป็นราคาเอาประชาธิปไตยโอ้โหตอนนี้กำลังนั่นเลยประชาธิปไตย ค่ะ เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย วันมหาประชาชน โอ้โห ชื่อเท่มากเลยอะ่ะ วันมหาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทย เอ้าชื่อเท่เท่ นะคะ ชื่อของเหรียญเขาอาจจะสร้างขึ้นเพื่อที่รำลึกถึง การปฏิวัติการโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ การปรับปรุง บ้านเมือง การปกครอง เนี่ยมือสองมือชนกันนะคะ วันที่เก้าธันวาสอง ห้า ห้าหก ข้างบนก็เขียนอะไรละเก้าจุด สามเก้านนะคะเขาก็เป็นความหมายของเขานั่นแหละ เอ่อป้านาไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ป้านาเลยไม่ไม่รู้นะคะเขาก็เขียนวันมหาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทย เหรียญเนี่ยเหรียญที่ที่ที่ยกตัวอย่างให้ฟังคือเป็นเหรียญที่ไม่มีราคาไม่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 มีการซื้อขายกันนะคะไม่ไม่เป็นที่นิยมอ่าต้องพูดแบบนี้เป็นเหรียญเหรียญทองแดงอ่ะเป็นไม่เป็นเหรียญเหรียญไม่เป็นที่นิยมนะคะ จากเคยที่ซื้อขายกันหลักร้อยสองร้อยสามร้อยมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือสิบยี่สิบ น่าตกใจไหมราคาจากเป็นร้อยสองร้อยมาอยู่สิบยี่สิบค่ะ แล้วก็มาดูเหรียญอื่นๆก่อน อันนี้เหรียญเงินเอาไว้ก่อน เอามานิกเกิลก่อนเนาะ ทีละรายการ มาเหรียญนิกเกิล เหรียญนิกเกิลยี่สิบบาท อันนี้ครบรอบแปดสิบปี อ๋อ อันนี้เป็น เป็นเนี่ยค่ะเขาไปทำของของชำร่วย เห็นไหมคะ ครบรอบแปดสิบแปดปีคุณแม่นะคะ พศ สองห้าสี่หก เขาเอามาเป็นของทำของชำร่วยน่ารักดีนะ จริงๆไม่น่าเห็นด้วยเลยเนี่ย เอาไปทำของชำร่วยนี่เหมาะเลย เป็น เป็น เอ่อ เหรียญของรัชกาลที่เก้า ด้วยความที่เหรียญยี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้เขาไม่เป็นราคา ไม่มีราคาค่ะ มีมูลค่าก็ยี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญ เพราะว่าเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกกันนะคะ ตอนนี้กรมเขาปล่อยออกมาแลกหน้าเหรียญเยอะมาก เกือบจะทุกเทศกาลของงานกรมอะค่ะ ปีหนึ่งหลายที่หลายหลายครั้งมาก งานงานเอ่อสแตมงานประกวดพระ งานประกวดเหรียญ งาน ประมูลเหรียญอะไรแต่ของมันเอื้อของโน่นนี่นั่นงานกาชาดนะคะ เยอะมาก เขาจะทำเป็นแพ็กเกจเหรียญยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ สิบเหรียญให้แลกหน้าเหรียญเลย สิบเหรียญสอง สองร้อยบาท ซึ่งเป็นเหรียญเก่าๆที่ผลิตไว้ก่อนมานานมากแล้ว ตั้งแต่ปีเนี่ยค่ะ สามกว่าเนี่ยค่ะ สาม สาม สามแปด เนี่ยพวกนี้เขาก็มี ชุดพวกนี้ค่ะ เขาก็ทำแพ็กเกจให้แลก แลกในราคาสองร้อยบาท ได้ได้ยี่ได้สิบเหรียญ ก็เท่ากับราคาหน้าเหรียญ เพราะฉะนั้นคนที่เคยเก็บเหรียญนี้เอาไว้อะนะคะ ตอนนี้เอ่อ เขาก็ ก็ต้องเอาออกมาขายแหละ ขายไม่ได้เขาก็ต้องเอามาเทหน้าหน้าเหรียญ เพราะเพราะกรมอ่ะของกรมอ่ะนะคะ เป็นเหรียญที่ใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลย เขาก็เอาให้แลก นะคะ จึงเป็นอะไรที่ตอนนี้เหรียญที่ระลึกยี่สิบบาทคือล้นตลาด ไม่เป็นที่ ได้รับความนิยมเท่าที่ควร ช่วงก่อนหน้าโน้นได้รับความนิยมนะคะ อย่างน้อยนะคะ เหรียญนึงเนี่ยต้องมียี่สิบห้าบาทอะการซื้อขายกัน เหรียญที่ผลิตเยอะๆ วาระที่จำนวนผลิตเป็นเป็นสิบสิบล้านเหรียญอะไรเงี้ยนะคะเขาต้องขายอย่างน้อยได้ยี่สิบห้าบาท ต่ำสุดเลยนะ ขั้นต่ำสุดเลยได้ยี่สิบห้าบาท ทุกวันนี้นะ ให้แลกหน้าเหรียญเขาก็ไม่แลกกันนะคะ เพราะนั้นบางทีเอ่อแลกไว้เยอะๆนะคะ แลกจากที่คนที่เขาเอาเหรียญมาขายใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเหรียญยี่สิบบาทติดมา ป้านาก็รับแลกไว้ให้ เอาให้นักสะสมหรือให้พรรคพวกกันแลกฟรีหน้าเหรียญเขาก็ไม่เอากัน เขาก็จะหาเฉพาะวาระที่เขาต้องการเท่านั้นใช่ไหมคะ วาระอื่นเอาไปเขาก็ไปเป็นภาระเขา ไม่เหมือนกับเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก อันนั้นใช้ได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องแลกก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอามาแลกไปแลกก็ได้ ไม่ต้องไปแลกคืนก็ได้ เพราะใช้ได้ปกติเลย เอาไปซื้อของได้ นะคะ เหรียญสิบบาทสองสี เพราะเขาเขาเท่ากับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนปกติค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนคร อ่า เป็นที่มาของเหรียญเมื่อกี้ไหนล่ะ เสด็จนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ต้องพูดถึงเรื่องนี้เอานี้ก่อนเดี๋ยวก็ได้ไม่พูดถึงเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครเนี่ยค่ะ ห่วงเขาหัก รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญสิบบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละสิบสามบาท ค่ะราคาได้เท่านี้เลยจริงๆค่ะ แล้วก็มาดูเหรียญ อะไรก่อนนิกเกิลต่อเนาะ ยังอยู่ในนิกเกิลอยู่เหรียญนิกเกิล เหรียญ นิ นิกเกิลยี่สิบบาทอ่ะเหรียญเนี้ยจำนวนผลิตเขาเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ ก็คือ สรุปง่ายๆคือล้นตลาดแหละ นะคะก็ไม่ไม่เป็นราคารับซื้ออันนี้ครุฑเก้าเหลี่ยมเออครุฑขออภัยค่ะครุฑตรงครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท สิบบาทสองสีที่ระลึกสิบไม่รับซื้อนะคะสิบบาทสองสีรับซื้อสิบบาทนิกเกิลเหรียญสิบบาทนิกเกิลรับซื้อเหรียญละสิบสามบาท เหรียญห้าสิบบาทปกตินะคะป้านารับห้าสิบห้าบาทแต่บางวาระไม่รับนะคะให้แลกหน้าเหรียญ เหรียญห้าสิบบาทที่ระลึก แลกหน้าเหรียญห้าสิบบาท อันนี้ก็ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี่ก็แลกหน้าเหรียญยี่สิบบาท ห้าสิบบาทแลกหน้าเหรียญห้าสิบบาท ค่ะ แล้วก็มี เอ๊ะเมื่อกี้ป้านาจะพูดถึงเสด็จนิวัฒน์พระนครเนาะแล้วก็มาพูดเลยดีกว่าเหรียญเงิน เหรียญเงินเสด็จนิวัฒน์พระนคร ต้องเป็นเหรียญนี้